สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรขจัดรังแคนะคะ ด้วยส่วนผสมแค่อย่างเดียว แล้วก็มีอยู่ในครัวของเราแล้วนะคะ มีของดีเราต้องหยิบมาใช้นะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้รังแคหายเกลี้ยงตั้งแต่ สองถึงสาม ครั้ง หลังจากที่เราใช้นะคะเพื่อนสุขภาพผมดีด้วยค่ะบำรุงหนังศีรษะบำรุงรากผมให้แข็งแรงค่ะ ก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของเราก็จะมีแต่เกลือนะคะ แล้วก็อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใครเลยนะคะ เพื่อนจ๋าเกลือเรามีอยู่ในครัวแล้วหยิบมาใช้ค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับการขจัดรังแคผมร่วงได้ดีมากๆค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็นำมาใช้เลยค่ะ เกลือนี้เขาก็จะมีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ หรือว่าขจัดสิ่งสกปรกตกค้างในหนังศีรษะเส้นผมของเราได้ดีมากๆค่ะ ใครที่เป็นขุยขาวๆนั้นก็จะใช้สูตรนี้ดีมากๆค่ะ คุณภาพเกินร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแชมพูแพงๆมาขจัดหรือว่า มาสระผมนะคะเพื่อนๆขั้นตอนในการทำสูตรนี้ก็ง่ายๆค่ะ ให้เราไปล้างผมก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขนทำให้เกลือของเรานี้ซึมเข้าไปในรากผมหนังศีรษะของเราได้ดีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแล้วให้เราใช้เกลือเนี่ยค่ะ ไปชโลมหรือว่าไปถู ให้ทั่วหนังศีรษะของเราเลยนะคะ บีแนะนำให้ใช้เกลือที่เม็ดละเอียดนะคะ เพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วเราก็ไปถู ไปชโลมให้ทั่วหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ เนาะหลังจากนั้นให้หลังจากนั้นก็ให้เราเก็บผมขึ้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า เก็บผมขึ้นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างเกลือออกสระผมออกเหมือนเราสระผมปกติทั่วไปเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีผมร่วงเยอะๆ บีแนะนำทำวันเว้นวันนะคะ จะเห็นผลดีที่สุดนะคะเนาะผมของเราที่ร่วงนั้นก็จะค่อยๆหายหรือว่าจางไปหรือว่าหมดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ดีมากๆค่ะ ลองทำมาแล้วค่ะ เห็นผลดีจริงๆค่ะบีถึงมาแชร์ต่อนะคะ บีหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ บีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ